จากความเดิมในซีซั่นที่แล้วอาดาลินนะครับต้องการลูกสาวของตนคืนมา เธอเนี่ยจึงได้ทำสัญญากับวิกเตอร์ด้วยการทำลายพลังกริมของนิกเพื่อแลกกับการที่เธอเนี่ยจะได้เจอลูก และเธอเนี่ยก็ทำสำเร็จ เพียงแต่ทว่าเลนาร์ดนะครับก็ล่วงรู้ถึงแผนการอันชั่วร้ายของเธอเข้า เขาเนี่ยก็เลยรีบนำยาแก้พิษไปให้กับนิก แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เนี่ยยิงปืนใส่เขาจนเขาเนี่ยล้มลงไป เลยเป็นลูเบลนะครับที่พยายามนำน้ำนี้ไปให้นิกได้กิน และด้วยความที่ภายในงานมีแต่เวเซนอยู่เต็มไปหมด ยาแก้พิษที่อยู่ในขวดก็เลยตกแตกก่อนจะกระจัดกระจาย และท้ายที่สุดแล้วนิกเนี่ยจะได้พลังกริมกลับคืนมาไหม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้า ผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบน และก็ใต้ description ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ สี่ ใน อี พี ที่ หนึ่ง และ สอง ได้เลยครับ จากความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ตำรวจนะครับได้ไปถึงบ้านของนิก เลนาร์ดเนี่ยก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และอาการของเขาเนี่ยก็สาหัสมากครับ ลมหายใจเนี่ยเริ่มโรยริน จนหมอต้องรีบทำการรักษาเขาโดยเร็วที่สุด ส่วนทางฝั่งของนิก จูเลียต ลูเบล และแฮงค์ ทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปยังบ้านของนิก ที่เป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรม ระหว่างทาง ลูเบลเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้พวกเขาได้ฟังทั้งหมด จนจูเลียตเนี่ยพูดขึ้นมาว่า ทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะอดาลิน ฉันสาบานเลยว่าจะหาตัวเธอให้พบ และฉันจะ สิ้นเสียง พวกเขาเนี่ยก็มาถึงบ้านของนิกพอดี โดยบริเวณหน้าบ้านมันเนี่ยเต็มไปด้วยตำรวจมากมายครับ พร้อมกับ เอฟ บี ไอ ที่มาทำคดีเวสตัน และก็พวกพ้องของเขาที่เสียชีวิตไป ทำให้พวกเขาทั้งสี่เนี่ยเตรียมลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ให้ลูเบลเนี่ยได้บอกกับตำรวจ และก็ เอฟ บี ไอ เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้เล่าเป็นเรื่องเดียวกัน ขณะเดียวกัน ผู้ชายที่เป็นเวเซนคนหนึ่งก็ได้หยุดยืนที่หน้าบ้านหลังใหญ่ พร้อมกับหลับตาลงดูความทรงจำของเฮนรี่ ที่กำลังเอ่ยถึงเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ของรัฐบาลอยู่ และเมื่อชายที่เป็นเวเซนนะครับได้เข้าไปในบ้านของเฮนรี่ เขาเนี่ยก็ได้ทำท่าทีเป็นมิตร ก่อนจะอ้างตนเป็นคนอื่น และก็เผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาเพื่อดูดกลืนความทรงจำในอดีตของเฮนรี่ไปจนหมด ก่อนที่อเล็กซานดราภรรยาของเฮนรี่เนี่ยจะกลับมาถึงบ้านพอดีทำให้ชายที่เป็นเวเซนเนี่ยไม่มีทางเลือก เขานะครับหยิบของแข็งขึ้นมา และก็ทุบไปที่ศีรษะของเธออย่างแรง พร้อมกับรีบหยิบกุญแจรถของเฮนรี่ แล้วก็ขับหนีออกจากบ้านไป กลับมาที่ทางฝั่งของจาวู เขานะครับก็ได้เดินไปรับนิกและคนอื่นๆที่รถ พร้อมกับพาพวกเขาเนี่ยเข้าไปดูร่องรอยการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ก่อนจะถามนิกขึ้นมาว่า ฉันได้เห็นหนังสือเก่าเล่มหนึ่งในห้องลูเบล มันเนี่ยบอกถึงวิธีการตัดหัว มันเนี่ยคือหนังสืออะไร นิกเนี่ยก็เลยตอบจ่าวูกลับไปว่า มันเนี่ยเป็นหนังสือที่ตกทอดมาจากบ้านฉันนะก็แค่เรื่องเล่าในหนังสือเท่านั้นเอง ไม่นานนัก เอฟ บี ไอ สองคนเนี่ยก็ได้สอบปากคำลูเบลผู้ต้องสงสัยและก็พยานในที่เกิดเหตุ ซึ่งเธอเนี่ยก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ เอฟ บี ไอ ทั้งสองได้ฟังยกเว้นก็แต่เรื่องเวเซนแต่เจ้าหน้าที่ชาวเวสเนี่ยก็ยังรู้สึกสงสัยลูเบลอยู่ดีเพราะถ้าว่าไม่มีเด็กธรรมดาที่ไหนที่สามารถฟันหัวคนขาดสองท่อนและก็ยังตั้งสติได้ดีแบบนี้แต่พอเธอเนี่ยไม่มีหลักฐานอะไรเอาผิดลูเบลได้เธอเนี่ยจึงเลือกที่จะปล่อยลูเบลไปก่อน ขณะเดียวกันวิกเตอร์ที่ได้ข่าวว่าเลนาร์ดเนี่ยอาการสาหัสและเวสตันเนี่ยก็ถูกฆ่าตายเขาเนี่ยก็ได้สั่งให้ลูกน้องโยนความผิดทั้งหมดไปให้กับนิกเพราะราชาเนี่ยรักเลนาร์ดมากถ้าราชาเนี่ยรู้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คงไม่ได้อยู่เป็นสุขแน่ ตัดภาพกลับไปที่ทางฝั่งของชายเวเซนครับในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้โยนของแข็งที่มีเลือดของอเล็กซานดราติดอยู่ลงแม่น้ำไปก่อนที่เขาเนี่ยจะโทรศัพท์แจ้งให้ชายคนหนึ่งได้รู้แต่ปลายสายเนี่ยกลับบอกเขาขึ้นมาว่า มันเนี่ยเป็นปัญหาของนายนายเนี่ยต้องทำงานให้เสร็จ พอตกดึกในตอนนี้มอนโรกับโรซาลี่เนี่ยก็ได้มาหานิกที่บ้านและพวกเขาเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ไปฮันนีมูนและก็ไม่ได้กล่าวโทษลูเบลที่ทำลายงานแต่งของพวกเขาเลยพวกเขาเนี่ยครับแค่ต้องการช่วยเหลือนิกที่สูญเสียพลังของกริมไปทำให้จูเลียนเนี่ยได้แต่ขอโทษถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันแต่งงานของพวกเขา ระหว่างนั้นเองนิกและแฮงเนี่ยก็ได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อรอลูเบลเนี่ยสอบปากคำโดยเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จนเสร็จครับแต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ชาวเวสที่เป็นเวเซนเนี่ยจะเพ่งเล็งนิกเป็นพิเศษเพราะเธอเนี่ยได้เห็นหนังสือกริมในบ้านของนิกเข้าพอดี ส่วนทางฝั่งของชายเวเซนในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็นั่งอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพลางหลับตาลงดูความทรงจำของเฮนรี่เพื่อหารหัสผ่านเข้าสู่ระบบรักษาความปลอดภัย และพอเขาเนี่ยหารหัสเจอเขาเนี่ยก็ได้ถ่ายโอนข้อมูลทั้งหมดในระบบออกมาก่อนจะรีบเดินออกจากร้านอาหารไป กลับไปที่ทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยครับได้พาลูเบลกลับบ้านส่วนแฮงค์และจ่าวูทั้งคู่เนี่ยก็นั่งรอเลนาร์ดอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ก่อนที่หมอจะบอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่เลนาร์ดเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วแต่อาการของเขาเนี่ยก็ยังไม่ทรงตัวไตเนี่ยอาจจะหยุดทำงานเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ดี ขณะเดียวกันนิกและลูเบลที่ได้กลับมาถึงบ้านพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่อดาลินเนี่ยอาจทำสัญญาบางอย่างกับวิกเตอร์เอาไว้เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้เจอกับลูกเพราะเธอเนี่ยครับได้บินไปเวียนนาเรียบร้อยแล้วทำให้โรซาลี่เนี่ยกลัวว่าคำสาปที่อดาลินทำกับนิกจะเป็นคำสาปแฝงพัวพันที่ยุ่งยากและก็หาวิธีการรักษาได้ยากมากเธอกับมอนโรเนี่ยก็เลยรีบไปที่ร้านสมุนไพรเพื่อหาวิธีแก้คำสาปนี้โดยเร็วที่สุด ส่วนทางฝั่งของ เอฟ บี ไอ พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับกระเป๋าเดินทางของเวสตันที่เต็มไปด้วยเงินจากหลากหลายประเทศแล้วก็พาสปอร์ตที่เป็นชื่อของเวสตันแต่มีรูปของเขาติดอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ชาวเวสดำเนินการค้นหาว่าเวสตันเนี่ยทำงานให้กับใคร พอถึงตอนรุ่งเช้านิกเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุคดีฆาตกรรมอเล็กซานดราที่บ้านของดรเฮนรี่เขาเนี่ยก็เลยรีบเดินทางออกไปยังที่เกิดเหตุ และเมื่อ นิกนะครับได้
You're the only
เดินออกจากบ้านไปลูเบลเนี่ยก็ได้ขอยืมจักรยานของจูเลียตเพื่อปั่นไปที่รถบ้านของน้ามาลีแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของเวเซนได้มากขึ้นเพราะเธอเนี่ยครับก็คือกิมเพียงคนเดียวที่อยู่ในเมืองนี้นั่นเอง ส่วนทางฝั่งของจาวูเขาเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ของคดีให้นิกและแฮงได้ฟังว่า เมื่อเรามาถึงเฮนรี่เนี่ยนั่งไม่สนใจอะไรอยู่ที่บันไดแล้วและเขาเนี่ยก็เหมือนหลงลืมความทรงจำตอนนี้เนี่ยตัวเขาถูกส่งไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่ามีคนมาที่บ้านของเฮนรี่จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังเลยโทรศัพท์มาแจ้ง เส้นเสียงพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาหมอเจ้าของไข้เฮนรี่กันต่อก่อนจะพบว่าเฮนรี่เนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเพราะสมองส่วนความจำหลักเนี่ยบวมและด้านหลังศีรษะเนี่ยก็มีร่องรอยถูกเจาะเป็นรูกว้างสี่รู หลังจากนั้นนิกและแฮงเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่รถบ้านของน้ามาลีที่ลูเบลเนี่ยอยู่ก่อนหน้าพวกเขาแล้วทำให้พวกเขานะครับได้เล่าเรื่องคดีเนี่ยให้ลูเบลได้ฟังและทั้งสามเนี่ยก็เปิดหนังสือกริมก่อนจะเจอว่ามันเนี่ยคือการเดติสแอ็กเซอร์ตัวกินความทรงจำและมันเนี่ยจะปล่อยประจุไฟฟ้าเข้าสมองเหยื่อและหลังจากถูกทำร้ายเหยื่อเนี่ยจะความจำเสื่อมขั้นรุนแรง ขณะเดียวกันชายที่เป็นเวเซนเนี่ยก็ได้พูดคุยกับชายที่เขาเคยคุยโทรศัพท์ด้วยก่อนหน้านี้พร้อมกับเขียนสูตรที่เป็นกุญแจสำคัญของ ซี วี เอ Project แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ข้อมูลสำคัญเนี่ยอยู่ในหัวผมเอานี่ให้ลูกค้าเขาเนี่ยจะรู้ว่าคุ้มกับเงินที่ต้องจ่ายไหม และชายที่ได้รับกระดาษก็เลยรีบบอกกับเขาขึ้นมาว่า รีบๆเข้าแล้วก็ไปหาวิกเตอร์อย่าโทรหาฉันจนกว่างานเนี่ยจะเสร็จ แต่เมื่อเขาเนี่ยครับเดินออกจากร้านไปเขาเนี่ยก็ถูกตำรวจรวบตัวไปที่สถานีตำรวจเพราะรถที่เขาใช้อยู่มันเนี่ยเป็นรถของเฮนรี่นั่นเอง
That, that Henry is in the hospital.
หลังจากนั้นนิกและแฮงเนี่ยก็ได้สอบปากคำชายเวเซนแต่พอนิกนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นเวเซนหรือเปล่าเขากับแฮงเนี่ยก็เลยวางแผนให้ลูเบลเนี่ยเป็นคนตรวจสอบชายเวเซนให้แทน
Is he okay?
และเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้ปล่อยตัวชายเวเซนออกจากสถานีตำรวจไปลูเบลเนี่ยก็ได้ปิดบังใบหน้าและดวงตาของตนก่อนจะทำทีเป็นขโมยกระเป๋าของชายเวเซนทำให้ชายเวเซนเนี่ยเผยใบหน้าที่แท้จริงของตัวเองออกมาให้เธอเนี่ยได้เห็นครับก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบวิ่งไปหานิกและแฮงเพื่อชี้ตัวว่าชายเวเซนคนนี้เนี่ยคือการเดติสแอ็กเซอร์ทำให้เธอเนี่ยอาสาที่จะสะกดรอยตามชายเวเซนด้วยตัวเองเพื่อจะหาหลักฐานเนี่ยมาเอาผิดเขา ขณะเดียวกันในตอนนี้หัวใจของเลนาเนี่ยก็ได้หยุดเต้นลงครับหมอและพยาบาลเนี่ยต่างช่วยกันปั๊มหัวใจของเขาอยู่นานหลายนาทีแต่หัวใจของเลนาร์ดก็ยังไม่มีทีท่าจะกลับมาเต้นอีกครั้งเลย และด้านนอกห้องพักของเขาก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองเลนาร์ดด้วยความเป็นห่วงอยู่ก่อนที่ อี พี ที่หนึ่งจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน อี พี ที่สองกันเลยนะครับและเมื่อหมอและพยาบาลต่างสิ้นหวังกับการปั๊มหัวใจของเลนาร์ดผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านนอกห้องพักก็ได้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับใช้พลังบางอย่างหยุดเวลารอบตัวของเธอเอาไว้ก่อนที่เธอนะครับจะนำงูสองหัวสองสีออกมาจากกระเป๋าของเธอแล้วก็ใช้มันถ่ายเทพลังงานชีวิตแล้วก็ย้ายเข้าสู่ร่างกายของเลนาร์ดทำให้งูสองหัวเนี่ยสลายหายไปแล้วก็กลายเป็นผุยผงและเธอเนี่ยก็ล้มลงไปบนพื้น ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมอและพยาบาลเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของวิกเตอร์ในตอนนี้ลูกน้องของเขาเนี่ยก็แจ้งให้เขารู้ถึงการมาของอดาลินเขาเนี่ยก็เลยเปิดประตูพาเธอเดินลงไปยังชั้นใต้ดินด้วยการหลอกเธอว่าลูกของเธอนะครับอยู่ในห้องที่ปลอดภัย ก่อนที่เขาเนี่ยจะผลักเธอเข้าไปขังไว้ในห้องสำหรับขังเฮกเซนบีดพร้อมกับบอกความจริงให้เธอได้รู้ว่าลูกของเธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาทำให้อดาลินนะครับโกรธแค้นปนเสียใจอย่างหนักที่ถูกวิกเตอร์เนี่ยหลอกใช้ ส่วนทางฝั่งของมอนโดกับโรซาลี่พวกเขานะครับก็พยายามหาวิธีรักษาคำสาปของนิกแต่พวกเขาเนี่ยก็หาไม่พบเลยพวกเขาเนี่ยก็เลยคิดย้อนกลับถึงเรื่องน้ำยาที่เลนาร์ดเนี่ยนำติดตัวมาด้วยก็คือเลนาร์ดนะครับอาจไปสถานที่ที่อาดาลินเนี่ยปรุงยาขึ้นและถ้าหากพวกเขาเนี่ยหาสถานที่นั้นเจอพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถปรุงยาย้อนคำสาปกลับได้แต่เลนาร์ดเองเนี่ยก็มีเชื้อเฮกเซนบีดเขาเนี่ยอาจจะปรุงยานี้ขึ้นมาเองได้เช่นกัน ขณะเดียวกันชายที่เป็นเวเซนเขานะครับก็ได้โทรศัพท์หาวิกเกอร์เพื่อนที่ทำงานของเฮนรี่เพื่อนัดเจอกับเขาก่อนที่เขาเนี่ยครับจะรีบเดินทางออกไปยังบ้านของวิกเกอร์โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าลูเบลเนี่ยแอบสะกดรอยตามเขาอยู่ ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยครับก็คิดว่าชายเวเซนที่พวกเขาเนี่ยสอบปากคำไปก่อนหน้านี้ก็คือลอเรนแอนเดอร์สันแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แอนเดอร์สันนะครับได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ศีรษะแล้วก็มีรูที่ท้ายทอยสี่รูเหมือนเฮนรี่อีกทั้งเขาเนี่ยยังอยู่ในหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลด้วยหรือก็คือชายเวเซนเนี่ยมีจุดประสงค์บางอย่างกับโครงการลับที่รัฐบาลเนี่ยกุมเอาไว้อยู่เขาเนี่ยก็เลยทำร้ายแล้วก็ขโมยความทรงจำที่สำคัญของเฮนรี่แล้วก็แอนเดอร์สันนั่นเอง ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ชาวเวสเนี่ยก็ได้ขอคุยกับนิกเป็นการส่วนตัวและเธอเนี่ยก็ถามเขาถึงเรื่องของลูเบลและใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เลนาร์ดเนี่ยถูกทำร้ายซึ่งนิกนะครับก็ตอบเธอในสิ่งที่เขาเนี่ยรู้โดยที่เขาเนี่ยปิดบังเรื่องของราชวงศ์และกริมเอาไว้ จังหวะนั้นเองเจ้าหน้าที่ชาวเวสเนี่ยก็ได้เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาและเธอเนี่ยก็ต้องประหลาดใจที่นิกเนี่ยไม่ใช่กริมทั้งๆที่เธอเนี่ยครับเห็นหนังสือของกริมอยู่ภายในบ้านของเขา หลังจากนั้นนิกและแฮงเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาลูเบลกันโดยที่เจ้าหน้าที่ชาวเวสได้โทรศัพท์บอกใครบางคนว่า นิกเนี่ยไม่ใช่กริมฉันเนี่ยโวกต่อหน้าเขาแต่ฉันเนี่ยแน่ใจว่าใครเนี่ยเป็นกริม กลับไปที่ทางฝั่งของเลนาร์ดครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้สติกลับคืนมาก่อนจะพบกับผู้หญิงที่ได้ถ่ายพลังชีวิตให้กับเขาและนั่นเนี่ยก็คือแม่ของเขาเองเลนาร์ดนะครับก็เลยบอกกับแม่ขึ้นมาว่า แม่ช่วยชีวิตผมเป็นครั้งที่สองแล้วเวสตันเนี่ยเป็นคนทำผมเขาเนี่ยทำงานให้พวกราชวงศ์แต่ผมเนี่ยมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับนิกอดาลินเนี่ยอยู่กับเขามีเรื่องสำคัญอีกเรื่องผมเนี่ยมีเด็กกับอดาลิน พอได้ยินดังนั้นแม่ของเลนาเนี่ยก็ตอบเขากลับไปว่า แม่เนี่ยมีหลานแล้วสิแม่เนี่ยจะได้เห็นหลานเมื่อไหร่ล่ะ ขณะเดียวกันลูเบลนะครับก็ได้โทรศัพท์บอกนิกและแฮงค์ถึงเรื่องที่เธอเนี่ยตามชายเวเซนที่แปลงโฉมไปจนถึงบ้านของคนคนหนึ่งทำให้นิกและแฮงค์นะครับรีบเดินทางไปหาลูเบลในทันที และเมื่อชายเวเซนนะครับได้เข้าไปในบ้านของวิกเกอร์เขาเนี่ยก็ทำทีเป็นมิตรแล้วก็มาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของเพื่อนแต่พอเขาสบโอกาสเขาเนี่ยก็คิดที่จะจัดการกับวิกเกอร์เหมือนที่เขาเนี่ยทำกับเฮนรี่เพียงแต่เขาเนี่ยเหลือบไปเห็นลูเบลที่แอบด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านเขาพอดีเขาเนี่ยก็เลยจัดการให้วิกเกอร์สลบลงไปก่อนที่เขาเนี่ยครับจะใช้ไม้ฟาดเข้าไปที่หัวของลูเบลเพื่อทำให้สลบลง ไม่นานนักลูเบลเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาและชายเวเซนเนี่ยก็เลยคิดจะดึงความทรงจำของเธอมาทั้งหมดเพราะเขาเนี่ยรู้อยู่ก่อนแล้วว่ามีใครบางคนเนี่ยแอบตามเขาอยู่แต่เขาเนี่ยแค่ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยถึงตามเขามาก็เท่านั้น จังหวะนั้นเองวิกเกอร์เนี่ยก็มีท่าทีจะตื่นขึ้นมาเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาแล้วก็สูบความทรงจำของวิกเกอร์ก่อนลูเบลแต่ลูเบลเนี่ยก็ไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้นทั้งคู่เนี่ยครับก็เลยต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใครและด้วยความที่ลูเบลเนี่ยเสียเปรียบพอถูกมัดมือไว้ด้านหลังทำให้ชายเวเซนเนี่ยสูบความทรงจำของลูเบลไปได้สำเร็จ แต่เมื่อความทรงจำของลูเบลเนี่ยเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาเขาเนี่ยก็ต้องตกใจแล้วก็ผละตัวออกมาจากเธอพอลูเบลนะครับเป็นกริมที่ได้เห็นความโหดร้ายของเวเซนมามากจนชายเวเซนเนี่ยไม่อาจทนต่อภาพความทรงจำของลูเบลได้เขาเนี่ยก็เลยกรีดร้องแล้วก็หวาดกลัวจนไปนั่งอยู่ในมุมมืดคนเดียว ไม่นานนักนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้มาถึงและแฮงค์เนี่ยก็รีบทำการจับกุมชายเวเซนเอาไว้ส่วนนิกนะครับก็ได้เข้าไปหาลูเบลด้วยความเป็นห่วงที่เธอได้มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่ลูเบลเนี่ยกลับไม่ได้สูญเสียความทรงจำหรือลืมตัวตนของตัวเองไปเธอเนี่ยครับจำทุกอย่างได้รวมถึงเรื่องของวิกเกอร์ก็ด้วย หลังจากนั้นนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้กลับไปยังสถานีตำรวจเพื่อหาข้อมูลของชายเวเซนก่อนจะพบว่าเขาเนี่ยชื่อทิโมธีเป็นสายลับชาวแคนาดาแต่นั่นเนี่ยยิ่งทำให้พวกเขาสงสัยว่าทำไมทิโมธีเนี่ยได้ความทรงจำอะไรของลูเบลไป และเมื่อคดีเนี่ยครับได้สิ้นสุดลงแล้วนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเลนาร์ดด้วยความเป็นห่วงและนิกเนี่ยก็บอกเลนาร์ดขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยไม่ใช่กริมแล้ว เลนาร์ดเนี่ยก็เลยตอบนิกกลับไปว่า ฉันเสียใจด้วยนะฉันควรรู้ว่าเธอเนี่ยจะทำอะไรฉันต้องขอบคุณลูเบลด้วยที่ช่วยฉันไว้ สิ้นเสียงแม่ของเลนาร์ดเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้องเลนาร์ดนะครับก็เลยแนะนำแม่ของเขาให้นิกและแฮงค์ได้รู้จัก รุ่งเช้าวันต่อมาลูเบลเนี่ยก็ได้ปั่นจักรยานของจูเลียตไปที่รถบ้านของน้ามารีอีกครั้ง และหลังจากที่ลูเบลออกจากบ้านไปจาวูเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในบ้านเพื่อนำรูปถ่ายของลูเบลให้เขาได้ดูเพราะเขาเนี่ยเริ่มสงสัยลูเบลมากที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมถึงสองครั้ง จังหวะนั้นเองนิกนะครับก็เกิดปวดหัวขึ้นมาอย่างรุนแรงพร้อมๆกับอดาลินที่ปวดหัวขึ้นมาเช่นกันและสายตาของพวกเขาเนี่ยก็สลับกันนิกนะครับเห็นสถานที่ที่อดาลินเนี่ยอยู่ส่วนอดาลินเนี่ยเธอก็เห็นบ้านของนิกแต่อีกไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาเนี่ยก็หายปวดหัวแล้วก็กลับคืนเป็นเหมือนเดิม ส่วนทางฝั่งของลูเบลระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังปั่นจักรยานอยู่จู่ๆก็ได้มีรถตู้สีดำมาลักพาตัวเธอไปและคนในรถเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ชาวเวสนั่นเองและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันต่อได้ใน อี พี หน้าเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องกริมในซีซั่นที่ สี่ ใน อี พี ที่ หนึ่ง และ สอง ครับโดยความคิดเห็นของพวกเราหลังจากที่ได้ดู สอง อี พี นี้นะครับพวกเราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากที่ลูเบลเนี่ยเก่งได้ถึงขนาดนี้ และก็แอบลุ้นเป็นตามๆกันว่านิกเนี่ยจะได้รับพลังกลับคืนมาไหมและท้ายที่สุดแล้วจาวูนะครับจะได้รู้ความจริงหรือเปล่าและอาดาลินเนี่ยจะเอาคืนกับวิกเตอร์ที่ทำกับเธอไว้เจ็บแสบขนาดนี้ยังไงกันแน่ และถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนมาให้พวกเราสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ